สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านครับผม หุ้นอะไรที่สามารถแทงวิกฤตได้และเพิ่งเพิ่มปันผลขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าที่ผมชอบพูดว่าหุ้นที่สามารถแทงวิกฤตได้นะฮะคำว่าแทงนี่จริงๆไม่มีพูดเป็นศัพท์ของนักลงทุนนะครับ อันนี้คือเป็นศัพท์เกมเมอร์คนไทยที่ชอบพูดกันนะครับ เออแล้วมันก็ค่อนข้างติดปากผมไปแล้วด้วยนะฮะ ก็เลยต้องขออนุญาตให้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะว่าถ้าบอกว่าแทงได้นะคือเป็นหุ้นที่กันวิกฤตนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นของศัพท์ภาษาอังกฤษนะฮะเขาจะใช้คำว่า outperform นะฮะ ก็คือหุ้นที่ทำได้ดีมากกว่าหุ้นอื่นๆในตลาดทั่วไปละครับ หรือไม่ก็ตรงตามตัวเลยครับ ที่จะใช้คำศัพท์เช่นว่า recession proof stocks นะฮะ ก็คือเป็นหุ้นที่กันวิกฤตนะครับ ถ้าใครจะหาหุ้นตามเว็บไซต์หุ้นกันวิกฤตนะฮะ ก็จะต้องใช้คำว่า outperform กับ recession proof stocks แบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นครับคำว่าแทงเนี่ยแล้วก็ outperform หรือ recession proof stock นั้น ความหมายที่จริงของทั้ง สาม ตัวที่ผมหมายถึงก็คือ ไม่ใช่หุ้นที่เจอวิกฤตแล้วจะไม่ตกนะครับ หุ้นทุกตัวครับ ถ้าเจอวิกฤตจังๆ ยังไงก็ตกฮะในช่วงวิกฤตรอบแรกๆ แต่ที่หมายถึงว่าหุ้นที่กันวิกฤตคือหุ้นที่ตกไปแล้วและฟื้นตัวกลับมาได้เร็วกว่าเพื่อนละครับ อันนี้แหละฮะคือความหมายที่แท้จริงนะครับของหุ้นกันวิกฤตและหนึ่งในหุ้นที่กันวิกฤตได้ดีนะครับ ต้องบอกว่ากันได้ทุกวิกฤตจริงๆนะฮะ ฟื้นตัวได้เร็วมากๆเลย หุ้นนั้นคืออะไรเดี๋ยวขอตะไว้ก่อนนะครับ พอดีว่าหุ้นนั้นเพิ่งมีผลประกอบการออกมาเลยฮะ มาดูผลงานตัวเลขของเขาจริงๆกันก่อนดีกว่าครับ ว่าทำได้ดีหรือเปล่าอ่าดูผลประกอบการของหุ้นตัวนี้กันก่อนนะครับไตรมาสที่ผ่านมานะครับพลาดไปนิดเดียวเองฮะ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Earning Whisper ที่คาดการไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเลข อี พี เอส จริงๆนั้นสามารถที่จะทำได้เกินเป้าไป ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับ แต่ส่วนของยอดขายนั้นรายไตรมาสนะครับเพิ่มมา ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และก็ถ้าเทียบรายปีนะครับขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ วันนี้จะไม่มีในส่วนของ Earning Growth นะครับ ไม่รู้ว่ากราฟิกเป็นอะไรนะฮะ ต้องขออภัยด้วยและเรามาเฉลยกันนะครับว่าหุ้นที่กันวิกฤตได้เป็นอันดับต้นๆของในตลาดหุ้นอเมริกาเลยนะครับ หุ้นนั้นก็คือ PepsiCo Incorporated นั่นเองครับ ตัวย่อ พี อี พี ครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อหุ้นนะครับ พี อี ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองหก ครับ ส่วนปันผลนั้นดีงามมากๆฮะ ให้ปันผลอยู่ที่ สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเขาเพิ่งปรับอัตราการจ่ายปันผลนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะซึ่งบริษัท Pepsi นะครับ เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มราชาปันผลด้วยนะครับ ขึ้นปันผลมาติดต่อกันถึง ห้าสิบเอ็ด ปีเลยนะครับ โดยประมาณ โอ้โห ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่จ่ายปันผลเติบโตได้รุ่นสู่รุ่นจริงๆครับ ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่รู้จักเป๊ปซี่ใช่ไหมครับ โอ้โห มียอดจำหน่ายไปกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ โดยเงินหลักๆของเขานะครับ มาจาก สอง ทางนะครับ คือหนึ่งเลยที่ทำเงินได้ดีที่สุดก็คือกลุ่มน้ำอัดลมนะครับ และกลุ่มที่สองฮะ ขนมขบเคี้ยวครับ ซึ่ง ผมไม่ใช่แฟนตัวยงของพวกขบเคี้ยวสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าให้พูดถึงที่เคยได้ยินนะครับ ก็จะเป็นพวกแบรนด์เลสนะครับ แล้วก็ชีโตสนะฮะ เพื่อนๆน่าจะคุ้นกับแบรนด์สองอย่างนี้ดีนะฮะ แค่เลก็ไม่รู้จะเป็นกี่รสชาติกี่ flavor ซะแล้วนะครับกลุ่มขนมขบเคี้ยวนะครับ หรือเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะ หรือพวกน้ำอัดลมนั่นเอง จริงๆแล้วเหล่านี้นะครับ มีการเติบโตขึ้นทุกปีนะครับ ในกลุ่มตลาดที่ใหญ่มากนะครับ แม้จะเป็นแค่เปอร์เซ็นต์เลขหลักเดียวก็เพิ่มขึ้นเป็นเงินหลายล้านดอลลาร์ครับ การเติบโตของกลุ่มน้ำอัดลมและขนมขบเคี้ยว มันจะเติบโตทุกๆปีเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ ก็มีการขยายต่อไปเรื่อยๆฮะ แต่ที่ดูถูกไม่ได้ก็คือประเทศที่กำลังพัฒนาล่ะครับ มีการเติบโตขึ้นเช่นกันนะครับ และประเทศเหล่านี้ฮะที่มีการเติบโตขึ้นในทุกๆปีนะครับ มีการขยายไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าแบรนด์เป๊ปซี่นะฮะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ แล้วเข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยฮะ ก็เลยทำให้เติบโตล้อกันไปกับทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วและก็ยังไม่พัฒนาเช่นกันครับ ดูฮะศักยภาพของเป๊ปซี่ นั่นมาเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเป๊ปซี่นะฮะถึงเป็นหุ้นที่ต้านวิกฤตได้ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตไหนนะฮะฟื้นตัวเร็วมากๆครับ มาดูนะฮะหนึ่งปีที่ผ่านมาบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่หนึ่งปีนี้เราก็ได้รู้แล้วฮะว่า โอ้โห หุ้นนี่สวิงตัวอย่างรุนแรงนะครับ แต่ท้ายที่สุดก็เติบโตนะฮะ ถ้าเราดูจุดตั้งต้นนะครับ ถึงจุดสิ้นสุดณปัจจุบันณตอนนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่ามันเติบโตนะครับ แม้ว่าจะมีการสวิงขึ้นขึ้นลงลงเป๊ปซี่นั้นเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม consumer staples นะครับ ก็หมายความว่าเป็นหุ้นเกี่ยวกับพวกสินค้าอุปโภคบริโภคแบบนี้แหละครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วฮะ กลุ่มเหล่านี้แหละครับ เป็นกลุ่มที่อ่อนไหวต่อวิกฤตมากๆ แต่เป๊ปซี่นั้นจะมีคุณสมบัติเด่นคือเป็นหุ้นที่ฟื้นตัวได้เร็วจริงๆครับ เพื่อนๆดูฮะ ตกมาแป๊บเดียวฟื้นละ ตกมาแป๊บเดียวฟื้นละ เนี่ยฮะ ตกปุ๊บฟื้นได้อย่างรวดเร็วมากครับ เนี่ยฟื้นใหม่อีกละ ถ้าเพื่อนๆไป compare กับหุ้นอื่นๆนะครับ จะเห็นว่าถ้าตกมาแบบนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะใช้เวลานานนะครับในการกลับตัว เป็นหุ้นที่เหมาะมากครับกับการจะเก็บไว้ในพอร์ตแบบเรื่อยๆฮะ ค่อยๆโตไปเรื่อยๆ แบกพอร์ตได้ดีเลยครับ คำว่าแบกพอร์ตนั้นก็หมายความว่าหุ้นหลักๆของเพื่อนอาจจะตกต่ำอยู่ใช่ไหมฮะ เป๊ปซี่นั้นก็จะช่วยไม่ให้พอร์ตนั้นลดลงไปเยอะมากครับ อีกนัยหนึ่งก็ให้ปันผลเข้ามาทุกๆสามเดือนด้วยนะครับ เพื่อนๆก็จะมีเงินลงทุนเพิ่มนะฮะ มาดูห้าปีบ้างนะครับห้าปีขึ้นมา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่รวมปันผล สิบ ปีราคาเติบโตมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ารวมปันผลไปแล้วนั้น หุ้นจะเติบโตประมาณ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ส่วน Max นะฮะ ราคาเติบโตมา เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สิ่งที่อยาก present ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูครับว่าการเติบโตของ Pepsi นั้นค่อยๆมาเรื่อยๆนะฮะแล้วดูครับว่าหาจังหวะแหว่งๆแบบนี้นะครับ น้อยมากๆเลยฮะที่จะแหว่งไปเยอะ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับหุ้นอื่นๆนะครับ หรือแม้แต่หุ้นใหญ่ๆ หุ้น tech นะฮะ เวลาแหว่งนี่แหว่งเยอะเหมือนกันนะครับ ในสองวิกฤตล่าสุดนี้นะครับ แต่ Pepsi ดูครับ ค่อยๆเติบโตขึ้นมาแบบนี้นะฮะตอนที่เพิ่งประกาศไตรมาสนะครับ ซี อี โอ นั้นก็ออกมาบอกว่า Pepsi นั้น ยังมีการเติบโตอยู่เรื่อยๆนะครับ และทางเป๊ปซี่เองนั้นช่วยให้นักลงทุนหายห่วงได้ครับ นอกจากจะเพิ่งไป co กับเทสลานะครับ จัดทำรถไฟฟ้า อี วี ของเป๊ปซี่เองนะครับ เอามาชิมลางร้อยคันนะครับ เป๊ปซี่นั้นยังมีแผนในระยะยาวครับ คือจะพยายามเสริมแกร่งให้ตัวเองนะครับ และจะพยายามทิ้งห่างคู่แข่งที่จะตามมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งตัวเลขก็เห็นได้ชัดเจนครับว่าเป๊ปซี่นั้นสามารถทำได้จริงอย่างที่พูดนะครับ มีการเติบโตทุกๆปีครับ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับของเป๊ปซี่นั้นก็คือการจัดการครับเพื่อนๆ เพราะว่าเป๊ปซี่นั้นไม่ใช่เน้นแค่การทำกำไรนะครับ เป๊ปซี่นั้นมีโครงการครับ ซึ่งทำมานานแล้วด้วยฮะ เรียกว่าเป็นจุดเด่นของเป๊ปซี่เลยคือปรับลดต้นทุนนะครับ โครงการนี้นะฮะสามารถทำให้เป๊ปซี่นั้นประหยัดเงินไปเป็นพันล้านดอลลาร์เลยครับ ซึ่งหลายๆธุรกิจฮะอาจจะละเลยตรงนี้ไปครับเป๊ปซี่เขาออกมาบอกเลยนะครับว่าการลงทุนตรงโครงสร้างที่พยายามปรับลดต้นทุนนี้นะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการลงทุนครับเพราะว่าในแต่ละปีนั้นจะทำให้เป๊ปซี่นั้นเหมือนจะได้กำไรเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับกับโครงการที่มีประสิทธิภาพโครงการนี้ส่วนความเสี่ยงในเรื่องของหุ้นเป๊ปซี่นั้นนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของการจ่ายปันผลแล้วครับเพราะว่าในเรื่องของทิศทางหรือยอดขายนะฮะเพื่อนๆลองไปดูแล้วครับว่ามีการเติบโตทุกปีจริงๆนะฮะผมยังไม่เห็นว่าเป๊ปซี่นั้นจะขายไม่ได้ครับเพราะว่าแบรนด์เขากระจายได้ดีมากๆนะครับแล้วก็แข็งแกร่งมากๆและทุกๆปีก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่เช่นกันนะครับก็เป็นในส่วนของเรื่องการจ่ายปันผลเนี่ยแหละครับเป็นความเสี่ยงที่ยังจะพอหาได้นะฮะของหุ้นเป๊ปซี่แต่ความเสี่ยงของเป๊ปซี่ก็ไม่น่าเกลียดครับได้ เอ เอ หมดเลยนะครับมีแค่ C คือตรง dividend yield เท่านั้นนะครับดีหมดเลยฮะยกเว้นแต่ส่วนของ payout ratio เท่านั้นเองนะครับที่ Pepsi จ่ายอยู่ถึง หกสิบหกจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราพูดกันเรื่องของความเสี่ยงตรงนี้มันเข้าแก๊ปว่าอ่าคงจะเป็นความเสี่ยงละที่พอจะหาได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Pepsi นั้นมีการจ่าย payout ratio มาหลักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทุกปีเลยครับเขาจะอยู่ประมาณนี้นะฮะมาเนิ่นนานแล้วฮะไม่ได้หนีไปไหนเลยครับและด้วยที่เพิ่งประกาศเพิ่มอัตราการจ่ายเงินปันผลนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจุบันจ่ายอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะฮะเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป๊ปซี่ที่มีการจัดการต้นทุนได้ดีมากๆแล้วเขากล้านะครับที่จะขึ้นปันผลถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจเลยครับว่าเป๊ปซี่นั้นไม่ได้ขึ้นเพื่อที่จะคงสถานะในกลุ่มราชาปันผลอย่างเดียวนะครับต้องบอกว่ามีจ่ายจริงๆและเขาก็ผ่านการคิดไตร่ตรองมาดีแล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่น้อยๆนะฮะเขาจ่ายมา ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ปีเลยนะฮะและยังเพิ่มขึ้นมาได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ มีการจัดการที่ดีมากๆครับผมก็ยังมองว่าเป๊ปซี่นี่แหละฮะหุ้นที่สมควรที่จะเก็บในพอร์ตเลยนะครับโตเรื่อยๆแล้วก็จ่ายปันผลได้อย่างมั่นคงอุ่นใจนะครับและถ้าใครถามว่าเป๊ปซี่หรือโค้กดีกว่ากันแล้วก็ผมแนะนำฮะให้ไปดูรายละเอียดซึ่งผมมีเปรียบเทียบเรียบร้อยแล้วนะครับคลิกทางด้านมุมขวาบนนี้ได้เลยครับเพื่อนๆจะรู้ว่าควรที่จะเลือกเป๊ปซี่หรือโค้กดีกว่ากันนะครับแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ลองตัดสินใจดูอีกทีฮะคลิปนี้น่าจะให้คำตอบกับเพื่อนๆได้มีอยู่หุ้นหนึ่งนะครับที่เพิ่มอัตราการจ่ายปันผลขึ้นมาตั้งแต่ก่อตั้งนะครับมีการเติบโตเพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะและเติบโตรวมกันทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหุ้นนั้นคือ AbbVie อีกแล้ว โอ้โห ทำไมพูดถึง AbbVie เยอะจัง ต้องขออนุญาตอีกสักหนึ่งคลิปแล้ว เพราะราคา AbbVie นั้นทำตัวแปลกแหวกวิกฤตมากๆเลยครับ เพราะ AbbVie นั้นเราพูดถึงในแง่ที่ไม่ดีไปแล้วนะครับ บอกความเสี่ยงไปเรียบร้อยครับว่า AbbVie นั้นกำลังเจอความเสี่ยงกับอะไรบ้าง เขาเพิ่งประกาศไตรมาสออกมานะครับ เรามาพูดถึงในเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องที่น่าประหลาดใจนะครับว่าโอ้โห AbbVie นั้นตอนนี้เต็มไปด้วยวิกฤตนะฮะ แต่หุ้นนั้นขึ้นมาสามวันเต็มๆแล้วนะครับเนี่ย ราคาไม่ลงมาจริงๆครับ แข็งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหรือนักลงทุนพากันเข้าช้อน AbbVie ครับ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไร อี พี เอส นั้นทำได้อีกแล้วครับ เกินเป้าอีกแล้วฮะเพื่อนๆ เกินไป ศูนย์จุดศูนย์สอง non จี เอ เอ พี ไตรมาสนี้ได้มาถึง สามจุดหก เลยนะครับ แล้วก็รวมทั้งหมด อี พี เอส AbbVie นั้นได้เป็นตัวเลข สอง หลักนะครับ ขึ้นไปถึง สิบสามจุดหกศูนย์ เลยทีเดียว ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะเลยนะฮะ ได้ สอง หลัก คือต้องบอกนะครับว่า AbbVie นั้นเป็นบริษัทที่มีการจัดการได้ดีมากๆเลยนะครับ ไตรมาสนั้นพลาดเป้าน้อยมากๆนะฮะ โดยเฉพาะในส่วนของ อี พี เอส นะครับ นี่ไม่พลาดมาเป็น โอ้โห นานมากแล้วนะฮะ ครั้งล่าสุดที่ AbbVie พลาดก็คือ quarter ที่ สี่ สองพันสิบแปด เลยนะครับ แล้วก่อนที่จะพลาด สองพันสิบแปด นั้นก็ไม่พลาดมานานแล้วเหมือนกันนะฮะ คือเรียกได้ว่าพลาดยากจริงๆครับ เกินเป้ามาทั้งนั้นเลยนะฮะ แม้จะว่าการปรับเป้าหรือไม่ปรับเป้าก็ตามนะครับ ก็สามารถทำได้ดีเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของรายรับยอดขายนั้นก็บวกขึ้นมาเป็นรายปีนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ พลาดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญนะครับ แต่เพื่อนๆดูนี่นะครับ ในส่วนของ global นะฮะ รายรับทั่วโลกครับ รายรับสุทธิในส่วนของพอร์ตที่ทำได้ดีที่สุดครับ เพิ่มขึ้นมาถึง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและเพื่อนๆจำได้ไหมฮะว่าตัวยาที่ผมบอกว่าเป็นพระรองสองตัวที่จะขึ้นมาแทนตัวหลักนะครับ ตัว Rinvoq กับ Skyrizi นั้นเพิ่มขึ้นเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากๆเลยครับ เพิ่มขึ้นอีกแล้วนะฮะ และสองตัวนี้แหละครับ น่าจะมีส่วนที่ทำให้หุ้น AbbVie นั้นขึ้นแบบโอ้โหไม่ลงจริงๆนะครับ เพราะตัวเลขสองตัวนี้นั้นออกมาเติบโตได้จริงๆนะฮะ และเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างที่จะเติบโตแบบตื่นเต้นเลยนะฮะ เยอะมากๆ และรวมถึงมีอีกหลายปัจจัยนะครับที่ค่อนข้างสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ลงทุนได้พอสมควรนะครับ ซึ่งออกจากปากกอนซาเลสนะครับ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของทาง AbbVie เองนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะ คือในการประกาศไตรมาสนะฮะของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์อเมริกานะครับ เหล่านี้ฮะเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆนะครับ ผลงานล่ะครับคือสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกนะครับ รวมถึงกองทุนที่ลงทุนไว้ในหุ้นตัวนั้นเนี่ยเฝ้ารอการติดตามครับ ส่วนมากในการประกาศไตรมาสเหล่าบรรดาผู้บริหารฮะก็จะออกมาทั้งนั้นเลยครับ และ AbbVie ก็เช่นกันครับ ไม่พลาด Rick Gonzalez เป็น Chairman กับ ซี อี โอ นะครับ ออกมาพูดถึงทิศทางครับ แล้วก็ผลงานที่ผ่านมานะฮะ หุ้นที่สำคัญสำคัญหรือที่อยากรู้นะฮะ เวลาประกาศไตรมาสผมจะชอบมาอ่านตรงนี้แหละนะครับ แต่อ่านไม่หมดหรอกครับ เพราะว่ามันยาวเหยียดมากๆเลยฮะ เพื่อนๆดูครับ ความยาวของมันนะฮะ มันเยอะมากๆครับ ผมจะอ่านแค่บรรทัด ซี อี โอ เท่านั้นแหละครับ ที่ผมจะสนใจนะฮะ ไอ้ตรงนี้นะฮะผมจ่ายเงินที่ Seeking Alpha ครับเป็นสมาชิกเขาเลยสามารถอ่านได้นะครับแต่เพื่อนสามารถอ่านฟรีได้นะครับในเว็บไซต์ของบริษัทนั้นๆเลยครับวันนี้ประธานกอนซาเลสครับได้มาออกมาสรุป สี่ถึงห้า หัวข้อนะครับที่ค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนอย่างเรามากๆเลยครับท่านประธานนะครับออกมากล่าวขอบคุณนะครับแล้วจั่วหัวด้วยตัวนี้เลยครับ Impressive Growth นะฮะก็คือความเติบโตอย่างน่าประทับใจครับของสองตัวยาที่ผมบอกครับ Skyrizi และ Rinvoq ที่สามารถทำรายได้กว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์เลยนะครับในปีที่ผ่านมาครับซึ่งนี่แหละครับตัวเลขที่ไม่โกหกใครฮะนักลงทุนค่อนข้างประทับใจตรงนี้มากๆเลยครับบรรทัดต่อไปครับเพื่อนๆอาจจะตาลายนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมแปลสรุปให้อย่างคร่าวๆเลยฮะเอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำครับท่านประธานมั่นใจเลยฮะว่าสองตัวนี้นะครับจะขึ้นมาแทนยาตัวนี้นะฮะได้ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วครับตรงนี้ผมอยากจะขีดไฮไลท์ให้เพื่อนๆเลยฮะในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับเขาบอกว่าสองตัวยานี้จะทำยอดขายนะฮะขึ้นมาประสบความสำเร็จมากกว่าตัวยาหลักณตอนนี้นะฮะนั่นหมายความว่าคิดตามหลักการลงทุนสมมุติว่าตอนนี้ราคา AbbVie เท่าไหร่ครับ สองพันยี่สิบเจ็ด ราคา AbbVie นั้นจะเพิ่มมากกว่าตอนนี้อีกไม่รู้กี่เท่าแน่นอนนะครับถ้ายอดขายสามารถทำได้อย่างที่ว่ามันไม่มีเหตุผลเลยฮะที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับหลังจากที่ให้ความมั่นใจไปในส่วนของสองตัวยาเหล่านี้แล้วครับท่านประธานกอนซาเลสต้องโชว์พาวเลยครับบอกว่าตอนนี้นะฮะมีตัวยาหลายอย่างมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะฮะนี่ฮะมีทั้งมะเร็งปอดนะฮะอะไรหลายๆอย่างเลยครับซึ่งเหล่านี้แหละครับเป็นทิศทางตัวยาที่จะเสริมสร้างเป็นพอร์ตขึ้นมานะทำให้ AbbVie นั้นสามารถทำรายได้เพิ่มขึ้นจากสองตัวที่ว่านะครับและยังมีตัวยาอื่นๆที่จ่อ เอฟ ดี เอ นะฮะก็หมายถึงว่าจ่อที่จะเป็นตัวยาตัวใหม่ในปีนี้และปีต่อๆไปครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ AbbVie นั้นเจาะในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมความงามด้วยนะครับ Botox และตัวยาตัวนี้แหละครับซึ่งเขาเคลมว่าเป็นตัวยาที่เป็นผู้นำทางด้านการตลาดเครื่องสำอางด้วยนะครับสิ่งที่ทำให้ยาของ AbbVie นั้นไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่า AbbVie นั้นมีการขอ เอฟ ดี เอ ผ่านนะครับหรือว่าสามารถได้รับการอนุมัติยาไปหลายๆประเทศเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่น Skyrizi หรือ Rinvoq ก็ตามนะครับอย่างเช่นว่าปีที่แล้วนะฮะได้รับอนุมัติประเทศที่เพิ่มเติมนั่นแหละครับทำให้ยอดขายเขาโตขึ้นและต่อมานะครับต้องบอกว่าท่านประธานคอนซาเลสนั้นบอกนักลงทุนเลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่า AbbVie นั้นจะไม่มีอาวุธไปสู้รบปรบมือกับชาวบ้านนะครับและไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะเติบโตแซงหน้า healthcare อื่นในอนาคตนะฮะเพราะ AbbVie นั้นมีอาวุธที่ครบมือนะครับมี อาร์ แอนด์ ดี นะครับ Research and Development ครับการพัฒนาตัวยาห้องแลบต่างๆถือว่าเป็นระดับ High End นะครับและพร้อมทุกเมื่อครับที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ยาใหม่ๆนะครับขึ้นมาได้ตลอดนะครับและตอนนี้มีกว่า แปดสิบ โปรแกรมนะครับที่กำลังพัฒนาอยู่ครับถือว่าเป็นพอร์ตที่ใหญ่มากนะครับมั่นใจเลยว่า long term growth นะครับในการเติบโตระยะยาวผู้ถือหุ้นและนักลงทุนมั่นใจได้เลยนะฮะในการเติบโตระยะยาวของ AbbVie และอีกอย่างหนึ่งครับสำคัญสำหรับผู้ถือหุ้นนะครับ ก็คือกอนซาเลสนะฮะให้คำมั่นเลยครับว่า AbbVie นั้นการเงินยังคงแข็งแกร่งมากๆนะครับเขาบอกว่ามีการ fully invest เลยครับใน innovative นะก็คือยังมีการลงทุนแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับในทางด้านนวัตกรรมต่างๆนะครับที่จะให้เติบโตและขับเคลื่อนนะฮะในระยะยาวได้นะครับ drive long term growth นะครับและอีกอย่างก็คือมี financial position นะครับที่แข็งแกร่งมากๆครับตอนนี้ใครที่เป็นห่วงว่า AbbVie จะจ่ายเงินไม่ไหวนะครับตอนนี้น่าจะตอบได้แล้วครับเพราะว่าท่านประธานบอกมาเลยครับว่าตั้งแต่ AbbVie นั้นจ่ายปันผลนะครับตอนนี้คือเงินปันผลนั้นเติบโตไปกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับและการเติบโตและการจ่ายนั้นยังค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากเลยนะฮะนี่ฮะบรรทัดนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับว่า AbbVie นั้นจะไม่สามารถจ่ายเงินปันผลได้แม้ว่าตัวยาหลักจะลดน้อยถอยลงนะครับ AbbVie นั้นมีการที่จัดการได้ดีครับอย่างที่ผมบอกแล้วเขาว่าน่าจะเตรียมในส่วนของตรงนี้มาก่อนแล้วนะฮะว่าจะเจอกับอะไรและจะจัดการจ่ายเงินปันผลต่อเนื่องได้ยังไงบ้างนะครับนะครับเขายังบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นั้น AbbVie ยังคง remain well position นะฮะคือยังสามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับแม้ว่าได้รับผลกระทบจากตัวยาที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเขามีการเตรียมการมาเนิ่นนานแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเรามาปิดท้ายข้อมูลจากรองประธานที่ดูแลในส่วนของยอดขาย Skyrizi และ Rinvoq นะครับคือเจฟ สจ๊วตนะครับเจฟบอกว่าพอร์ตนะฮะภูมิคุ้มกันวิทยานั้นทำได้ดีนะครับนี่คือพอร์ตหลักของ AbbVie เลยฮะโตขึ้นถึง สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่จะให้ดูก็คือผลงานของ Skyrizi และ Rinvoq สองตัวนี้นั้น generate เงินได้ถึง สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับและเติบโตขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับและด้านล่างนะฮะคร่าวๆคือ Skyrizi และ Rinvoq ครับยังคงเป็นที่ต้องการของหลายๆประเทศครับใน ยี่สิบสี่ ประเทศนะฮะโลกเรานะฮะมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นจริงๆครับเพื่อนๆในโลกปัจจุบันของเรามีแต่คนต้องการยารักษาแบบนี้ตลอดเลยฮะและก็นี่ฮะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าจะต้องใช้ยาของทาง AbbVie นะฮะอะไรประมาณนี้แหละครับก็ยาวๆเลยครับ AbbVie AbbVie นะครับตอนนี้ราคาไปหนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วนะครับเมื่อคลิปที่วิกฤตนะฮะยังเป็นราคาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าอยู่เลยนะครับนี่ขึ้นมาสามวันติดๆแล้วนะครับเนี่ยอ่าผมขอแวะการเปรียบเทียบกราฟนะฮะของ AbbVie กับ Pepsi หน่อยนะครับเมื่อตอนต้นคลิปนะครับหนึ่งปีเท่ากันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเวลาวิกฤตนะฮะส่วนมากครับถ้าลงมาแล้วฮะของหุ้นตัวใดก็ตามนะครับจะใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับแต่เพื่อนๆคงจำได้นะฮะว่า Pepsi นั้นลงมาแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะแล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับนี่คือการเปรียบเทียบเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะว่า Pepsi นั้นมีการฟื้นตัวได้รวดเร็วนะฮะอย่างที่ผมบอกส่วน พี อี ของ AbbVie นะครับ forward พี อี มองไปข้างหน้าอยู่แค่ที่ สิบสามจุดห้าเก้า เท่านั้นเองครับยังถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยของกลุ่ม Healthcare นะครับ yield ตอนนี้ครับอยู่ที่ สาม จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจอยู่ครับในการจ่ายปันผล ผมให้ได้แค่ข้อมูลนะครับ ทั้งทางด้านบวกและลบนะฮะ ลองพิจารณากันดูครับว่าสมควรที่จะลงทุนในหุ้น AbbVie หรือเปล่านะครับ ปัจจุบัน AbbVie นั้นเป็นหุ้น healthcare อันดับ ห้า ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นอเมริกานะครับ แล้วก็คาดว่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะฮะในระยะยาวครับ ตอนนี้ก็พุ่งสวนทางวิกฤตบริษัทมากนะครับ มีแต่คนช้อนฮะแบบพี่ไม่มีไอเดียเลยครับว่าจะลงมาเมื่อไหร่จะลงได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คาดการอะไรไม่ได้แล้วครับสำหรับหุ้นนี้ เพราะว่านี่ขนาดวิกฤตแล้วยังขึ้นมาขนาดนี้มันก็คาดการไม่ถูกแล้วครับ ที่ขึ้นมาคือเป็นตัวความหวังล้วนๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าหุ้น AbbVie นั้นแหมมันเต็มไปด้วยความหวังนะฮะ เพราะว่าตัวยาอันดับหนึ่งกำลังลดลง แต่ก็มีในส่วนของตัวที่จะเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าณตอนนี้เราว่ากันตรงๆนะครับ ยอดขายก็ยังห่างไกลแล้วครับที่จะทัดเทียมในส่วนของอันดับหนึ่งได้นะครับ ตัวเลขต่างๆที่ออกมานะฮะจากท่านประธานจากตัวเลขจริงอะไรต่างๆครับ ความเป็นจริงนั้นคือยังห่างไกลมากๆนะฮะ แต่ตอนนี้ที่ผมบอกว่าเต็มไปด้วยความหวังคือนักลงทุนนะครับ แล้วเหล่ากองทุนนั้นมองข้ามช็อตกันไปแล้วครับ เลยคาดว่าจะขอเก็บราคานี้ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วตัวเลขยังห่างกันมากๆเลยนะฮะ แต่นักลงทุนนั้นกลับมองแบบแง่ดีมากๆนะครับ คือแบบว่าเชื่อมั่นใน AbbVie สุดๆนะครับ เราได้เห็นจากการช้อนอย่างหนักหน่วงใน สาม วันที่ผ่านมาคือมันตอบได้เลยครับว่านักลงทุนนั้นเชื่อมั่นในหุ้น AbbVie มากขนาดไหนนะครับ ทั้งๆที่ตัวยาหลักนั้นเพิ่งโดนก๊อปปี้ไปเองนะฮะเนี่ยก็เป็นในส่วนของมุมมองนักลงทุนแล้วครับว่าจะสมควรเข้าช้อนตอนนี้ดีหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ช้อนตอนนี้จะพลาดราคาไปหรือเปล่า อันนี้ก็ตอบยากตอบลำบากเลยครับ อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนจริงๆครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ